รีวิวหนังสัปเหร่อหนังไทยที่สร้างปรากฏการณ์รายได้ทะยานไป ห้าร้อย ล้านบาทแล้ว หลังจากที่ผมได้ไปดูหนังเรื่องนี้มานะครับ บอกเลยนะครับว่านี่เป็นหนังในจักรวาลไทบ้าน ที่ดูแล้วเนี่ยโคตรประทับใจที่สุดเลยครับ ตั้งแต่ผมเนี่ยดูมาเลย จะบอกว่าหนังผีตลกธรรมดาก็ไม่ได้ครับ เพราะเขานะครับใส่เรื่องราวความตาย การมีชีวิตอยู่ การจากลาที่แทบไม่มีสัญญาล่วงหน้าซะมากกว่า สิ่งเหล่านี้ครับทำให้สัปเหร่อกลายเป็นหนังผีตลกที่กินใจคนได้ง่าย ๆ ครับ ส่วนตัวแล้วนะครับชอบ part ของเจิดกับพ่อมากครับ ได้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัด การจัดงานศพของแต่ละพื้นที่ที่ไม่เหมือนกันเลยครับ จัดตามความเชื่อวัฒนธรรม การตีความความตายของแต่ละคน เป็น part ที่ทำให้รู้สึกว่าความตายเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว และทุกคนนะครับยอมรับความตายได้ แต่ที่ทุกคนต่างกลัวนั่นก็คือ การจากลาที่ไม่ได้บอกลากันมากกว่าครับ ส่วน part ของเสียงนั้นนะครับค่อนข้างทำออกมาได้ดีเลยนะครับในด้านครอบครัว การให้ความสำคัญกับคนรอบตัวนะครับที่ยังเหลืออยู่ คือสิ่งที่เราควรทำมากที่สุดครับ ที่สัมผัสได้ถึงความน่ารักพิธีกรรมหรือวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์บางอย่างนะครับของครอบครัวที่อยู่ต่างจังหวัด ใครที่เป็นคนต่างจังหวัด สามารถอินและเข้าใจตรงนี้ได้ง่ายมากแน่ๆครับ โดยรวมแล้วนะครับ ถือว่าเป็นหนังไทยที่ดีและน่าจดจำมากๆ เรื่องหนึ่งของปีนี้เลยครับ สรุปแล้วนะครับ ทั้งหมดคือดูสนุกครับ มีการเล่าเรื่องได้แบบบ้านๆแต่ได้ใจคนดู ยิ่งเป็นคนฟังภาษาอีสานออก ยิ่งสนุกแบบม่วนอีหลีครับ และใครนะครับยังลังเลอยู่ ก็ลองเปิดใจไปดูสักครั้งครับ อาจจะได้อะไรกลับมานอกจากความบันเทิงก็ได้นะครับ สัปเหร่อนะครับ หนังดีฝีมือคนไทยอย่างจักรวาลไทบ้านเดอะซีรีส์ที่ตอนนี้นะครับรายได้ทะยานไป ห้าร้อย ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครนะครับที่ชอบหนังผีบวกความตลกก็อย่าพลาดนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ที่ฉายแล้วนะครับ วันนี้ที่โรงภาพยนตร์ครับ
Laa lope ดูทุกเรื่อง